สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Guitar Girl ภาคที่สามนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นอ่าเราจะอ่านเรื่องกันต่อนะครับผมของในเรื่องของน้องจอยนะครับผมก็ที่จริงผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือเรายังไม่ทราบสาเหตุอยู่เหมือนกันนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรแต่รู้สึกว่าต่อจาก part ที่แล้วรู้สึกจะมีเนื้อเรื่องอยู่นะครับผมเออเดี๋ยวขอลาแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวมานะครับผม อ๋อโอเคครับผมก็กลับมาเรียบร้อยแล้วพอดีไปเช็คจอบหนึ่งนะครับผมโอเคผมขออ่านเอ่อคอมเมนต์ก่อนนะครับผมคอมเมนต์รู้สึกยังไม่มานะครับ เราต้องมานั่งอัพต่อตอนนี้คือ เราจะอัพวันนี้เราจะมาอัพของเราจะอัพเอ่อของครูกันก่อนเนาะ หรือว่าเราจะอัพสาวนักกีตาร์ดีที่จริงอยากจะอัพสาวนักกีตาร์นะ เดี๋ยวผมขออัพนี่ก่อนครับมาเปิดใช้ skill ครับผมเราก็เราจะอัพสาวนักกีตาร์ครับ เฮ้ยสามร้อยยังเนี่ยยังเลยโอเค ตอนนี้คือเรากดอัพรัวตอนนี้แฟนคลับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก แฟนคลับนะครับผมก็ คือคนดูจะน้อยก็ไม่แปลกเพราะว่าเอ่อเกมนี้เป็นเกี่ยวกับ story เนาะ คนก็เลยไม่ค่อยมาดูกันอันนี้คือผมเข้าใจอยู่นะแต่ว่าผมอยากจะหยิบมาเพราะว่ามัน มันเข้ากับคอนเทนต์แล้วก็เนื้อเรื่องมันแบบเหมือนจะดีด้วยเอาจริงๆผมชอบอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเรามาอัพต่อเลย ใช้ตั้งเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดฟรีเนี่ยโห เดี๋ยวเราจะอัพ เราจะอัพผู้ติดตามนะครับผม เราจะอัพของครูประจำชั้นละกันมา อัพครับอัพครับอัพครับ โอเค โอเคได้แล้วจากครูประจำชั้นคูณสองครับผมโอเคตอนนี้อัพเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรา ที่ที่จริงเราสามารถปลดล็อกรุ่นพี่ผู้เงียบขรึมได้นะครับผมแต่ว่าแต่ว่าผมขออัพนี่ก่อนเดี๋ยวผมขออัพเออหัวใจให้มันแบบว่ามันดีก่อน โอเค อ่ามีข่าวมาแล้วครับผมเห็นไหมแป๊บเดียวเองโอเคนี่ครับผมเพื่อนที่ร้านสะดวกซื้อมาเขาจะคุยอะไรกันเรามาอ่านกันได้เลยครับผม เขาใหญ่แล้วสาวนักกีตาร์ อะไรเหรอ เธอทำได้ไม่ดีตอนสัมภาษณ์งานเหรอ ยังไม่มีใครติดต่อฉันมาเลยหลังจากฉันส่งใบสมัครงานไป อ้าวแล้ว โอ้โหงานหยาบอะเนี่ย เอ้าเสียใจด้วยนะ ฮ่าไม่เป็นไรเอาละฉันมีข่าวใหญ่ เธอเห็นนม เอ่อเธอเห็นนมช็อกโกแลตรสใหม่ที่เพิ่งวางขายใช่ไหมอันที่หายากมากๆน่ะ อ๋อเธอหมายถึงนมรสช็อกโกแลตน้ำผึ้งใช่ไหมคือเป็นโอ้โห ใช่แล้วเรามีจำหน่ายที่ร้านเราวันนี้แหละ จะเก็บไว้ให้เธอกล่องนึงเพราะงั้นวันนี้มาแวะกับจอยนะโว้เดี๋ยวนมช็อกโกแลตอุ้ยสวยอะ เออได้ชื่อเรื่องใหม่แล้ว part ที่สามนมช็อกโกแลตแสนหวานเอ้ยน่าจะ work นะครับ โอเคฉันจะไปแน่นอน โอเคครับยิมครับการสนทนาสิ้นสุดลงแล้วครับผมคือเพื่อนของร้านสะดวกซื้อคือยังไม่มีใครติดต่องานเรื่องการสัมภาษณ์ นะครับผมแต่ ทางร้านเขารู้สึกจะเอานมรสไอ้นมช็อกโกแลตรสน้ำผึ้งมาให้ก็ อืมฮึดีมอยู่เหมือนกัน เนี่ยเขาเรียกว่าการแสดงมิตรภาพเราก็ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะครับผมโอเคมาเราก็ อ่ามีข่าวใหม่ครับเอ่ออันนี้เนาะอ๋อภาพนมรสช็อกโกแลตแสนหวาน โอเคมาเดี๋ยวเราจะอัพของครูประจำชั้นต่อนะครับผมมา ครูประจำชั้นมีอะไรไหม ยังเงียบกริบอยู่เลยครูประจำชั้นเนี่ย <laughs> เออโอเคเดี๋ยว เนี่ยเราคงปลดล็อกรุ่นพี่ รุ่นพี่ผู้เงียบขรึมได้ละเดี๋ยวเราจะยังไม่ปลดล็อกตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนเอ่อ ขออัพครูก่อน เท่ากับหนึ่งร้อยมีไหม ยังเงียบเหมือนเดิมตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ด คนด้วยกันถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคเราอัพจอยครับจอยก็ยังเงียบอยู่ โอเค อันนี้คือ เดี๋ยวเรา ปลดล็อก รุ่นพี่ผู้เงียบขรึมก็ได้นะ ที่จริงก็ที่จริงยังไม่อยากปลดล็อกหรอกแต่ว่า ก็ต้องทำแล้วล่ะ มาปลดล็อกครับผม นี่ไงแป๊บเดียวมาปั๊บเลยโอเคสวัสดีค่ะ อันนี้ขอพูดนะสวัสดีค่ะฉันคือรุ่นพี่ที่เอ่อที่เก็บโบของเธอได้ก่อนหน้านี้จำฉันได้ไหมก็คือรุ่นพี่ที่ผู้เงียบขรึมนะครับผมอยากดูหน้าอยู่เหมือนกันนะ อ๋อสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะฉันซาบซึ้งจริงๆ ฉันไม่รู้ว่ามันทำตกอ้าว <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนของฉันรู้จักเธอให้ ให้เบอร์ติดต่อเธอมา ถ้าฉันทำให้เธออึดอัดก็ขอโทษด้วยนะ ไม่เลยค่ะ รุ่นพี่อุตส่าห์อุตส่าห์ติดตามฉันในโซเชียลมีเดียด้วยฉันต้องเป็นฝ่ายขอบคุณมากกว่าเออ เพื่อนๆของรุ่นพี่รู้จักฉันด้วยเหรอคะใช่ พวกเขารู้ว่าเธอเล่นกีตาร์ ทุกคนเรียนหนังสือน่ะเพราะงั้นไม่ได้ค่อยดูโทรศัพท์มือถือมากหรอก แต่พวกเขาเล่นให้ฉันฟังว่าเพลงของเธอช่วยมีสมาธิมากขึ้นนะ โอ้ดีใจจริงๆ ที่ได้ยินอย่างนั้นค่ะฮ่าฮ่าขอบคุณค่ะโอ้โห ฉันเองก็ชอบฟังเพลงของเธอเหมือนกันนะฉันจะตั้งรารอเพลงใหม่ๆของเธอนะ โชคดีล่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะก็อือหือมาแล้วเราก็มีเพื่อนเราก็มีรุ่นพี่ที่ทักมาเออแต่รู้สึก story มันก็จะแบบอืม มันถือว่ายังน้อยอยู่นะวันพันเนี่ยน้อยมาก มาต่อไปอันนี้ครับตายแล้วเพิ่งตื่นไปสายสุดๆแน่เลยงานนี้อ่ามีนารีบมาเร็ว ว่าแต่เธอทำการบ้านเลขเสร็จยังอ่าอันนี้คือ น่าจะเป็นเนื้อเนื้อเรื่องนะครับฮะเฮ้ยทำไงดีฉันลืมสนิทเลยวิชาเลขก็จะเริ่มแล้วฉันต้องเย่ๆแน่เลย ฉัน <laughs> จะช่วยเธอเองแค่มาถึงที่นี่โดยปลอดภัยก็พอขอบใจนะ นี่เธอเป็นพระแม่มาโปรดจริงๆไว้เจอกันที่โรงเรียนนะอ้าวหอ <laughs> น่าจะมีคือใครที่ดูคลิปนี้นะใครที่เคยลืมทำการบ้านมาก่อนก็มาคอมเมนต์ได้เลยแน่นอนว่าต้องมีกันเยอะแน่นอน <laughs> ลืมทำการบ้านแบบ สุดๆเลย โอเคครับผมตอนนี้เราอัดมาอยู่หกนาทีเนื้อเรื่องก็อืม ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่า มันก็ไปไวอยู่เหมือนกันนะเนื้อเรื่อง โอเคเราปลดล็อกเอ่อ เราปลดล็อกของรุ่นพี่ผู้เงียบขรึมเรียบร้อยเรามาปลดล็อกเพลงครับผม ปลดล็อกครับ โอเค แล้วผมขอลองฟังดูดิ โอ้ก็พออยู่นะจริงๆเดี๋ยวผมเอาผมนึกเดี๋ยวผมนึกไอเดียออกแล้วคือเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมใจนี่ เออ เออเปล่าหรอกครับคือไอ้นี่เดี๋ยวผมจะทำการอัด คลิปแล้วก็เดี๋ยวผมอัดคลิปเพลงแต่ละเพลงนะครับผมของ Guitar Girl ผมมีไอเดียที่แบบว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะอัดให้ฟังนะคือแบบว่าเพลงมันเพราะอยู่นะมันไม่ได้ว่าไม่เพราะอยู่นะและอย่างเพลงก็ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ด้วยก็ถือว่าเป็น ดีอย่าง ยิ่งเลยนะครับผมโอเคเรามาดูครับมีคนทักมาอ๋อเทศกาลจดหมาย โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็ถ้าเกิดแบบว่าที่จริงผมก็อยาก อัดเหมือนกันนะเพลงแม่งเพราะจริงเพลงของ Guitar Girl นะถ้าได้อัดสักหน่อยก็ยังดีนะครับผม อือฮึต่อไปกีตาร์รู้สึกขอดูกีตาร์หน่อยครับผม โอ้ยสวยอยู่นะ แต่มันมีรอยแมวข่วนอ่ะไม่เอาอ่ะเอาเป็นกีตาร์ต่อกันตะวันเหมือนเดิม โอเค เอาละเรามาที่ร้านค้าทั่วไปครับผมอ๋อมีการแลกของด้วย อ๋อมีการแลกด้วย เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเออ ผมจะเอาเป็นไอ้นี่ก่อนเหรอครับผม โต๊ะข้างเตียง แลกเปลี่ยนครับ นอโอเคปลดล็อกโต๊ะข้างเตียงแล้ว เดี๋ยว เราก็ปลดล็อก ชั้นวางกล้องโพลารอยด์นะครับผมโอเค ปลดล็อกครับ โอ้สูงไปโอ้สูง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 เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนนึง โอ้โหสูงเวอร์ สูงเวอร์ โอเครู้สึกเดี๋ยวผมขอมันจะมีอ่ามีที่อัดเพลงด้วยอ่า น่าจะเข้าทางอยู่พอดีโอเคมา เอาละเดี๋ยวเราจะอัพนี่ครับผม อ่า อัพครับ อ๋อ เวลาอัพไอ้นี่แม่งจะไปด้วย โอ้โห คือ โอ้ยเยอะอยู่นะ ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวเราอัพ เดี๋ยวผมรออัพนี่ครับผม บทเพลงที่เปี่ยมพลังนะครับผม ต้องใช้ เอ่อ เสานักกีตาร์เวล สามร้อย อ่า นานจัง ขอดูตัวก่อนครับผม มีตัวดาราด้วย ขอดูชุดครับ ร้านค้าทั่วไปรู้สึกจะ น่าจะ อุ้ยจะของเยอะอยู่นะ เรามีแมวเหมียวด้วย นี่นี่เรามีแมวเหมียวด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะอัพ อ่า อัพแมวเหมียว อัพแมวเหมียว แตะห้าสิบครั้งต่อนาที อือฮึ อัพแมวเหมียวอีกทีหนึ่ง อ้าว ช็อกโกแลตหมดแล้วเนี่ย โอเค เราต้องแตะครับ โอ้ หัวใจใหญ่เก็บมา เอาละ สอง สอง เจ็ด สอง เก้า แปด สอง เก้า เก้า สามร้อย โอเค ได้แล้ว ตอนนี้แฟนคลับ อยู่ที่เปลี่ยนเป็นสีเงิน โอเค ได้แล้วทั้งหมดคูณสองเรียบร้อยนะครับผม โอเค นี่ไงบทเพลงที่เปลี่ยนพลัง เดี๋ยวผมขอกดดูกันนะครับผมว่า มันทำอะไรได้ อ่ะ กดครับผม อ่ะ ลองกดดู โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ได้เยอะอยู่นะ โอ้ บทเพลงที่เปลี่ยนพลัง โอเค เดี๋ยวผมขอไปที่เพลงครับผม เดี๋ยวผมจะอัพ บทเพลงก่อนนะครับผม คือ ผมจะอัพที่บทเพลงก่อน เพราะว่าอย่างน้อยคือเราจะได้เพลงด้วย แล้วก็โอเค เราจะอัพนี่ครับผม โอเค ทักแชท ทักแชทยัง ยังไม่ทักครับผม โอเค จำนวนถึงแฟนคลับ การแสดง โอเค <coughs> โอ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอแตะถึง สองพัน ครั้งก่อนตอนเนี้ย <laughs> โอ้ quest แตะ สองพัน ครั้งนี่โคตรยากอยู่นะ ไม่ได้ว่าง่ายๆนะ ตอนนี้ผมอัดไปอยู่ สิบเอ็ด นาที เดี๋ยวก็น่าจะจบคลิปไวหน่อยวันนี้ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันแบบเหมือนมีนิดเดียวอะ เอาจริงๆนะครับผม เนื้อเรื่องมีนิดเดียว เดี๋ยวมีคลิปอัดเกมเศรษฐีอีก <laughs> โคตรยังเยอะอยู่เลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการปรับระบบของเกมด้วยเนาะ อืม โอเค อาจจะเดี๋ยวขออัพอัพอือฮึ โอเค ไปต่อครับ อืม ไปต่อได้เลยสิ โอเค ไปที่เพลง โอ้โห ชุด เอ่อ โอ้โห กีตาร์ อัพครับ โอเค ไปต่อครับ เดี๋ยวผมขออัพ เอ่อ บทเพลงที่เปี่ยมพลัง โอเค โหลดอยู่ มาครับ กดครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำการจบคลิปได้จบไววันนี้เพราะว่าอ่า ยังไม่มีใครทักมานะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ขอทำการจบคลิปเป็นเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากเลยฝากกด sub และได้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดกันได้โปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย